Lillia Conqueror Lillia Vampirism เหรอ อันคิดว่าอันนี้
แอลลี่
Hunter Titan pretty good อันนี้ก็ดีมั้ง โอ้เอาดิบัตโคคือโนหนึ่ง Lillia ดิบัตโคคือโนหนึ่งสมัยฟ้าซิ่ง ใช่ปะVampirism มีจริงเปล่าวะหรือ Triumph หรือ Triumph หรือ Gathering อันคิดว่าคือ3 rune นี้ไม่พ้น3 rune นี้ แต่ว่าเกมนี้อาจจะเล่น Vampirism ก็แล้วกัน มั้ง ไม่มั้งเล่นเลย ไปครับ เอาละ <coughs> item ชิ้นแรกไม่ได้ครับผมยับ ผมไปซื้อ boots ก่อนหรือเปล่าแล้วบวกกับผมไม่ได้ kill ด้วยนะผมไม่ซื้อ boots แล้วก็ได้ kill เนี่ยมันจะได้ โดดไม่ข้ามโดดไหมครับอันนั้นโดดไหมครับไม่ก็มันจะโกงเกินนะอันว่า อุ้ยกดผิด เราต้องสู้จริงๆเหรอเนี่ย ทำไม sense ผมมันบอกว่าผมแค่ยืนฟาร์มไหมวะ แบบ sense ผมมันบอกงั้นอะหรือไม่งั้นก็รอเขาเปิดไว้แล้วเราสวมได้ปะ คนสวมมีโอกาสอยู่ มีอยู่แปลว่า Lillia กลับบ้านแปลว่าผมได้เวลาฟาร์มอีกนิดหน่อย แปลว่าได้เวลาฟาร์มอีกนิดหน่อย ผมอยากกิ้งไปแล้วเปิดประเด็นเลยอะ หลับทั้งทีม บึ้ม บึ้มว้าว เฮีย ว้า มาดิมาดิโดนกระจงโดนกระจงโดนหลับสี่ไปหนึ่ง step โดนหลับสี่ไปหนึ่ง step กลับบ้านครับอัม objective ไม่เร็วขนาดนั้น Lillia ไม่ต้องรอของแหละอ่านว่ารอเวล5ดูซองแล้ว รอ fighter กาโมไกปู โอ้ ควงพริ้วอ่ะ ควงพริ้ว ผมเป็นเทพเจ้าตัวใหม่เพราะว่าอะไรครับทุกคนยังได้ไม่เป็น <laughs> ไอ้เหี้ย เหมือนโหดไอ้เหี้ยอ๋อเปล่ากูรู้ skill <laughs> ว่าผมได้เล่นมาก่อนไงแต่ก็ผมก็รู้แหละว่าหลายๆคนก็เล่นคอมมาก่อนแต่ เปิดเลยแล้วกันนะครับไม่มี ulti แล้วเปิดอย่างนี้แปลกๆหรือเปล่าเนาะ เงี้ยว งึบ เขาหลับแล้ว ขอแฟดเจอ เฮียหยาบปะเนี่ย ตุ้ม ไอ้เฮียกดโอ้โห โอเคคราวนี้ผมมี ulti เชื่อเอ้ย เราไหวเพราะว่า คือผมรู้แหละว่าผมมี ulti แต่ก็อ่านนะ เวทีกับ W แม่งคือแบบไอ้เหี้ยคอพับปะ คอพับปะอ่านว่าคอพับอยู่นะเขาจะกลับมาดิเขาจะกลับมาดิ วะ โอเคโอเคอ่านได้เพราะว่าดอทแดเมจเอาทำพิษติดพิษ โอเคกระจงตัวนี้ต้องตายก่อนที่มันจะเกิดเอ้ยเอ้ยเข้าดิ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 โดนบ้าอันไออันหลับครับอย่าปลุกอย่าปลุกอย่าปลุก โอ้บอกว่าอย่าปลุกไอ้เอ็ดฟัก Lillia มีปัญหากับคนที่ยังปรับตัวไม่ได้สูงมากหรือว่าคนที่ไม่ระวังถ้าหลับจะเข้าคุณห้ามแตะจนกว่า Lillia จะเป็นคนส่งสัญญาณ เมื่อกี้ผมไปเล่นกับหลับตัวเองทันคุณห้ามปลุกอีกฝั่งเด็ดขาดเลย เมื่อกี้เขาเดือดบล็อกมั้งมาเลยปลุกเว้ย คือมันต้องแบบ ผมไม่มีสมัย ผมไม่มีสมัยทุกคน โอ้โหเกือบฮา เอาปูก่อนเอาปูก่อน ไม่เป็นไรเอาตามบายเลย ตามบายเลยพี่โยนนี้ <laughs> แล้วแต่พี่โอ้ตาม เหี้ยเอ้ย แปลว่าผมตายสินะ fuck ทำไมต้องห้ามปลุกครับ เอ้า ไม่ feel แบบ คือถ้าคุณจะปลุกอ่ะมันต้องเป็น แบบ พูดไงดีวะ เหมือนเมื่อกี้ผมหลับระยะไกลใช่ปะผมก็อยากให้อีกฝั่งอ่ะเอ้ยหลับไปก่อนแล้วพอผมถึงอ่ะแล้วผมปลุกเองด้วยตัวของผมเพราะ skill 2ผมมันจะได้โดนตรงกลางไงแต่พอเทสดันไปปลุกเนี่ย skill ผมมันก็ไม่โดนตรงกลางแล้วมันก็ไม่แรงไง get ปะวับโอ้ยเหี้ยเอ้ย แม่งปากแข่งกันชิบหาย ชิบหาย อุ้ยการโดมตาย เหี้ยหยาบแล้ว ผมตายวะ ดูดเลือด โอ้ แล้วผมหักลงล่างแล้วผมกด Q ผมดูดเลือดอีกนิดหน่อย fuck น่าจะได้น่าจะได้แต่ไม่เป็นไร ulti มันทำอะไรได้ล่ะคะคือ ulti มันนะครับ คนที่โดน passive มันอยู่อ่ะก็คือแป๊บนะ คนที่โดน passive มันอยู่อะครับ เวลากด ulti มันจะหลับพวกคนพวกนั้น เดี๋ยวนะผมชนป้อมมา
Okay.
fuck นั่นแหละประมาณนั้นก็คือถ้าผมกด skill 1โดนหลายๆคนแล้วผมก็หลับหลายคนอะไรอย่างเงี้ยหรือกด skill 2โดนประมาณนั้น หยาบทุกคน ผมยังอยู่เนาะ รับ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 หยุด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  ว้าว บัมแหม โอเคครับผม หยุดได้ดีงามครับผมไม่นายวรัตก็นายแจมจำไม่ได้เว้ย <laughs> อันนี้นายวรัตเหรอ โอเคโอเคครับผม วิ่งเร็วโคตรทุกคนวิ่งเร็วโคตร ฝาไวมากใช่ครับผม ฉายคลิปแล้วหนึ่ง เอาคนก่อนผมคิดอะไรไม่ออกผมเอาคนก่อน โอ้คูดาวเร็วจังผมไม่ทันผมไม่ทัน ผมไม่ทันอีกฝั่งจะมาขัดผมฝัก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัวไรโกงจัง Lillia ครับผมหมวกต่อ <laughs> ulti เริ่ม cooldown เร็ว ulti เริ่ม cooldown เร็วแต่ขั้นแรก cooldown นานมากแต่ก็ make sense เพราะว่าในนี้มันดูแลนคิวง่ายคิวกว้างคิวเร็ว คิวกว้างคิวเร็วแล้วก็ผมจะเวล13แล้วด้วยผมจะกลิ้งโดนไหมครับ โดนครับ จะเอากับผมจริงเหรอ โอ้บอย ผมพยายามไขสุดชีวิตแล้วแต่เราได้อยู่บ้านเราได้อยู่เนาะที่จริง เริ่มจะ get feel ยังเนี่ยตัวละครมันเป็นอย่างนี้ครับมันแบบว่าเราต้องไขเล็กน้อยถึงปานกลางแบบว่าเอ้ยกด skill เดินเดินเดินกด skill เดินเดินรอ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 ให้พิษมันวิ่งแล้วก็รอ ulti ด้วยเมื่อกี้อ่านกด2แล้วค่อย ulti ไงเหมือนเดิมเราสามารถ activate ulti จาก Q W หรือ E ก็ได้ตามสถานการณ์ แบบถ้าอีกฝั่งยืน spread out กันแล้วเราเข้าไป join fight Q ถ้าเรายืนไกลระยะไกลมากๆกด W แต่ว่าถ้าไม่มี Q กับ W ก็ใช้ W เอ้ยถ้าไม่มี Q กับ E ก็ใช้ W ในการแบบว่าทำให้เริ่มหลับได้แล้วตัวไหนเคาน์เตอร์กระจงบ้างครับ ต้องไปดูประวัติศาสตร์ dot ไม่ใช่ dot อะไรล่ะประวัติศาสตร์เข้ารู อาจจำไม่ได้ว่าตัวอะไรเคาน์เตอร์ Lillia ว่ะ อาจจำไม่ได้จริงๆว่ะทุกคน มันยังใหม่เกินที่ผมจะแบบระลึกชาติได้เพราะตอนช่วงที่ Lillia มาในคอมเนี่ยผมก็ไม่ได้แข่งอยู่อะไรขนาดนั้นเราโดนเวทบูหรอฟัก โอเคดูมันจะเป็นอย่างนั้น ตายเหรอข้างบนเอาดิเอาดิสู้ดิสู้ดิมาถึงเวลา ป้อม รอ
I'm fast as fuck, boy.
Oh shit man fuck ผมชอบตรงที่มันเป็นตัวเปิดด้วยเว้ยเพราะในต้นเกมไม่ว่าจะจุดไหนของเกมอ่ะมันกดหลับแล้วมันแบบว่าเป็นตัวเปิดประเด็นอ่ะเข้าใจปะคืออีกฝั่งก็ต้องมาช่วยเพื่อนที่โดนหลับแล้วก็ อย่าหา รับบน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 รอรอรอ วะ สวยงาม เชีย โอเคตัวโกง <laughs> ผมเชื่อว่ามันคือตัวโกง 99% คล้ายๆคาสดินออกมาแบบทรงแบบโหดจัดเลย โอ้โหนี่ถ้าตอนนี้มีแข่งอยู่นี่คือแบบไปครับผมฟาทิก Lillia ไอ้เหี้ย
แม้มันอาจจะเป็นเหมือนวอลวิกเวลาไปเล่นก็ได้นะ
No no ตัวนี้ไม่เหมือนวอลวิก ulti มันโกงเกิน คือเข้าใจป่ะ set skill มันดีเว้ย set skill มันดีเว้ย อ๋อ one fight win
ในคลิป
ได้อยู่ skill 3นี่ยังไงนะครับทำไม minimap มันลากไปสุดทางเลย skill 3มันจะโอเคเหมือนที่ผมเข้าใจตอนแรกผมนึกว่ามันจะไม่เหมือนในคอมก็คือมันจะไปไกลเรื่อยๆจนกว่ามันจะชนอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือชนขื่อหรือว่าชนคน นะครับผม หลับไม่ตื่น